สวัสดีค่ะ พบกับป้าบนคนอีสานเนาะค่ะ มือนี่ป้าบนคนอีสานได้ยินข่าวว่า แม่แม็กฝันเข่ามาละสองงวดเนาะค่ะ ป้าบนคนอีสานก็เลยมาติดตาม ความฝันของแม่แม็กค่ะ สิเป็นโตไหนเป็นโตเด็ดๆดีๆ ให้ท่านผู้ชม ไปติดตาม รับชมน้ำป่าบนคนอีสานนอค่ะ แม่แม็กเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะค่ะ ไปไปเบิ่งน้ำกันนอค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ แม่แบคค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่แบกค่ะ
ค่ะ
เออ สวัสดีค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่าแม่แบคนี่ฝันดีเนาะค่ะ ก็เลยสิพาท่านผู้ชมนี่ มาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่แบคค่ะ ว่าเรื่องราวความฝันของแม่แบคนี่สิเป็นไปเป็นมาแบบใด สิมีโตดีโตเด็ดตัวใดฝากท่านผู้ชมกันแหน่ก็ขอให้แม่แบคนี่เล่าความฝันให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
คุณแม่แบกฝันจังไรค่ะ
อืมฝันบ่
เรา ค่ะ
ฝันว่าไอ้ <coughs> เห็น อั่น เฒ่าพ่อผู้เลาเสียไปแล้ว
ค่ะ
ฝันเห็นว่าเลามาเรือน มาเรือน เลาใส่เสื้อก็บ่แดงดอก สี สีเลือดหมูนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อ อ้วน บัดนี้ก็เห็นเลาก็เลยว่า ที่แรกนั้นว่าสิบ่ทักเลาดอก เพราะว่า ไอ้ ว่าสิย่างเข้าเรือนมาเรือนเลย เพราะว่าปกติเลาก็สินั่งอยู่เดะในเถียงน้อยหน้าเรือนเลานะ ว่าสิย่างเข้ามาบัดนี้ก็โอ๊ยอดบ่ได้เว้ย
ค่ะ
ทัก ทักเลาก่อนเลาคือหยังเลาเสียไปแล้วเลากลับมาหยัง
ค่ะ
เออ ก็เลยย่างออกไปส่องเบิ่งก็เลยว่า พ่อเจ้ากลับมาหยังก็เลยว่านะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้เลาบ่ตอบได เออ เลาบ่ตอบเลาบ่เลาบ่บ่เว้านำ
ค่ะ
เลาก็ก้มลงไปไปนั่งพังใต้ตะแคร่ตะแคร่หน้าบ้านเลาล่ะ
ค่ะ
แล้วก้มลงนางไต่บ่ค่ะ
นั่งใต้นั่งนั่งยองยอเออ นั่งยองยออยู่แต่ว่าเลาบ่ปากนำเราบ่เว้านำเราเลย
ค่ะ
ก็เลย อั่น ไห้ ไห้ว่า อั่น เป็นหยังอีพ่อคือกลับมาคือ อั่น กลับมาก็คือบ่เว้านำลูกแหน่ ไห้นำเลานะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ แล้วก็คือไห้แล้วก็ก็ย่างเข้าไปในบ้านหลังบ้านย่างเข้าไปหลังหลังบ้านแล้วก็ก็ไปเฮ็ดหยังปกติ
ค่ะ
จั่งซั้นล่ะ ส่ำนั้นล่ะ
บ้านนี้ผู้เพิ่นตายนี่เพิ่นเป็นพ่อบ่ค่ะ
เป็นพ่อ
เป็นพ่อเนาะค่ะ
เป็นพ่อค่ะ
อายุเพิ่นนั่นได้จักปีเนาะ
อายุตอนเลาเสียเนาะ ไอ้ ได้เจ็ดสิบเก้าปี
เจ็ดสิบเก้าเนาะค่ะ
อา เจ็ดสิบเก้าปี
เจ็ดสิบเก้าแต่ว่าเพิ่นบ่นั่งเทิงแม่นบ่ค่ะ
บ่ บ่นั่งเทิงลอดใต้ลอดใต้ตะแคร่
เพิ่น เพิ่นเพิ่นนั่งนั่งลงหลุมเนาะ
นั่งลงหลุม
นั่งลงหลุม
ปกติแล้วเคยฝันเห็นเพิ่นบ่คะ
บ่ บ่เคยฝัน แต่ว่าฝันอยู่แต่ว่าบ่ได้คุยกับเลาบ่ได้ไห้ได้ร้องใส่เลาจั่งซี้ฝันเห็นแป๊บแป๊บก็ไปเลย
ค่ะ
แต่ว่ามีเที่ยวเทื่อนี้นี่ฝันเห็นจนได้ไห้ได้ร้อง
งวด งวดก่อนก็ฝันเห็นลาอยู่เจ้าเห็นบ่เจ้าว่าฝันเห็นพ่อใหญ่พ่อใหญ่
เออ ฝันเห็นอยู่แต่ว่าบ่ได้คุยกับเลาฝัน
เออแต่ว่า
บ่บ่ได้เห็นคัก
มัน มันออก 76
อืม บ่ได้เห็นคักบ่เห็นบ่ได้คุยบ่ได้ไห้บ่ได้ถามเลาปานนี้นะ
ปานนี้แม่น
งวดก่อนฝันเห็นแวบๆแม่นบ่ค่ะ
ฝันเห็นแวบแวบ
หมด
หากบ่ได้ถาม
บ่ บ่ได้ถาม
งวดนี้ถะ มาเที่ยวนี้ถามอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ปากแม่น
เพิ่นบ่ปาก
เพิ่นเสียหลายปีแล้วบ่คะคุณแม่
บ่ทันพอปีแล้วพอปี
มัน 4-5เดือนนี่ล่ะ
พอปีแล้วบ่
อ๋อค่ะ
4-5 เดือน
ค่ะ
ก็ขอแสดงความเสียใจนำเด้อค่ะคุณแม่ค่ะ
ค่ะ
แล้ว
คุณแม่แบกนี่จักปีเนาะค่ะ
ห้าสิบสองปี
ห้าสิบสองเนาะค่ะ
ห้าสิบสอง
ในความฝันของแม่นี่ เพิ่นกลับมาบ้านแม่นบ่คะ
แม่น เพิ่นกลับมาบ้าน
คุณตาเพิ่นกลับมาบ้าน
ค่ะเสีย
บ้านเลขที่เพิ่นนี่บ้านเลขที่ตัวใด
สี่ตัวเดียว
บ้านเลขที่ที่สี่ตัวเดียวแม่น
สี่ตัวเดียว
ค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ฝันเห็นคุณแม่เพิ่นว่าฝันเห็นแวบแวบค่ะ ก็บ่ได้เห็นคุณพ่อเพิ่นคักปานนี้งวดนี้ เพิ่นก็ฝันเห็นนั่งอยู่ใต้ตะรางค่ะ ใต้ตะรางแคร่เนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ปากบ่เว้า อายุของคุณพ่อของคุณแม่ก็เจ็ดสิบเก้าปีค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
คิดว่าสิลงบ่เพราะว่านั่งลงใต้ใต้แคร่นะคะเพิ่นบ่ได้ขึ้นนั่งเทิงแม่นบ่ค่ะ
แม่น นั่งลงใต้ตะแคร่รอบนั่ง
คิดคิดว่าสิลงตัวหนึ่งบ่
คิดว่า
บ่ลงตัวหนึ่งก็น่าสิล่างเนาะค่ะ น่าสิมาล่าง
แม่นแม่น เพราะว่ามันอยู่ไอ้นั่งล่างนะ
น่าสิเป็นลางเนาะ
น่าสิล่าง
ค่ะ
เพราะว่าใต้ตารางเนาะน่า
ค่ะ
น่าสิมาล่าง เพื่อก็ความคิดของคุณแม่ก็คิดว่าคุณตาเพิ่นสิมาให้โชคเนาะค่ะ ให้โชคให้ลาภเพิ่นกลับมาเรือนเนาะ
อืม ก็มา
ก็สิมีโชคมีลาภล่ะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นเสียไปแล้วเพิ่นก็กลับมาบ้านเนาะค่ะ คุณแม่เพิ่นก็ฝันเห็นค่ะ
ความในใจของคุณแม่นี่สามตัวสิเอาตัวใดเข้าคะมักตัวใด
ความในใจบ่
ความในใจ
สามตัว
สามตัว
คนตายเนาะ
คนตาย
เออคนตายก็มัก ศู คิดว่าสิมีศูนย์เก้า เอ่อ เจ็ดเก้า
เอาศูนย์เข้าเนาะค่ะ
หรือว่า เออหรือว่าศูนย์เจ็ดแปดนี่ล่ะ ให้มันลงตัวหนึ่ง เก้าสิลงมาแปดคิดว่า
ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ดแปดเนาะค่ะตัวเลขที่คุณแม่เพิ่นมักค่ะ
ค่ะ
งวดนี้ค่ะ
อายุของเพิ่น
เจ็ดสิบเก้าปี
อืม
ค่ะ
บัดอายุของคุณแม่จัก
ห้าสิบ ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองเนาะค่ะ
ห้าสิบสอง
นี่คือความฝันเนาะค่ะ
ฮะ นี่คือความฝัน
เอาไปเป็นแนวทางท่านผู้ชมความฝันของคุณแม่แบก ผู้เว้าไปนำก็ขนขิงลุกไปนำเนาะค่ะ ถ่ายมาเบิดจุหมองก็ขนขิงก็บ่ลุกคือแนวนี้
เออ โอ้ เนาะ
ค่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งค่ะ ความฝันของคุณแม่นี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
ก็บ่มี มีส่ำนี้ล่ะมื้อนั้น
ค่ะ
มื้อแต่มื้อนั้น มีส่ำนี้
ค่ะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่แบกหลายๆเด้อค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝัน แล้วก็มาให้โตเด็ดโตดีกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอให้มั่นๆเฮงๆรวยๆเนาะนำกัน
ค่ะ มาสรุปตัวเลขของแม่แบกเนาะค่ะ เลขของแม่แบกฝันเห็นพ่อเพิ่นผู้ที่ตายไปแล้วค่ะ อายุเพิ่นเจ็ดเก้า
อืมอืม
เพิ่นก็เอาศูนย์เข้าสามตัวเนาะค่ะศูนย์เจ็ดเก้าเพิ่นกันลงเนาะค่ะกันลงศูนย์เจ็ดแปด
อืม อืม
อายุของคุณพ่อเพิ่นตายเจ็ดเก้าอายุเพิ่นห้าสิบสองปีเนาะค่ะ
อืม คือกัน
อายุผู้ฝันแม่แบกเนาะค่ะ
บ้านเลขที่สี่
บ้านเลขที่สี่บ้านเลขที่เพิ่นบ้านเลขที่สี่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกหกอย่าลืมติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ
แม่บ่เอาเด้อ
ให้เพิ่นนำแน่เด้อค่ะ
แม่บ่ เป็นหยังล่ะคือบ่ถ่ายให้แหน่เชื่อมันจะเป็นบ้าน
ขอบคุณค่ะ
เนาะ อืม.